สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านมาพบกับคุณครูโสฬสอีกครั้งในบทที่ เจ็ด ผึ้งเงื่อนไขฉากที่ แปด ก่อนเริ่มเรียนก็ต้องอัปเดตข่าวสารกันก่อน แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษขออนุญาตเรียนเลยแล้วกัน ไม่อัปเดตข่าวสารเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่เพื่อนยังไม่ทรยศนะครับ ผึ้งบอกว่าเขียนฟังก์ชันเช็คน้ำหวานทำน้ำผึ้ง ฟังก์ชันของคุณจะตรวจสอบว่าดอกไม้สีม่วงมีน้ำหวานจากเกสรให้เก็บ สาม สอง หนึ่ง ครั้งหรือเปล่าก็เหมือนเดิมครับ ฟังก์ชันเดิมเลยคือเช็คดอกไม้ว่ามี สาม สอง หนึ่ง หรือเปล่า ถ้ามี สาม เก็บ เหลือ สอง เก็บ เหลือ หนึ่ง เก็บ แต่ถ้ามี สอง เก็บ เหลือ หนึ่ง เก็บ เหลือ ศูนย์ ไม่เก็บ แต่ถ้ามี หนึ่ง หนึ่ง เก็บ ครั้งที่ สอง เหลือ ศูนย์ แล้วไม่เก็บ ครั้งที่ สาม เหลือ ศูนย์ แล้วไม่เก็บ ยังไงก็ต้องทำซ้ำสามครั้งนะ ทำซ้ำสามครั้งเอามาก่อนเลย อันนี้เนี่ย เขา เขาเห็นว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เขาก็เลยให้โครงมาแล้วนี่ ให้เราเขียนฟังก์ชันอย่างเดียวคือทำตามนี้เลยครับ โปรแกรมสีเทาเนี่ยคือเราแก้ไขไม่ได้นะครับ เขาช่วย guideline เขาช่วยแนะนำให้เรา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องแก้คือแก้ฟังก์ชันครับ แก้ฟังก์ชันตรงนี้ เช็คน้ำหวานทางน้ำผึ้ง ทำยังไง คือตอนนี้ในโปรแกรมเนี่ยมันเขียนว่าอะไร มันเขียนว่าทำซ้ำสองครั้ง ให้เดินหน้าก่อนนะ ลองเดินตามเขาครับ เดินหน้า หันขวาขึ้นไป แล้วไปหน้า โอเค จะได้แบบนี้ มันจะมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หันซ้ายครับ หันซ้ายรอโปรแกรมมันก็จะอยู่ในกรอบนี้นะ แล้วก็ทำการเช็คน้ำหวานทำน้ำผึ้ง เช็คน้ำหวานทำน้ำผึ้ง ก็ต้องมาเขียนนะครับ ว่ามันเช็คน้ำหวานทำน้ำผึ้งมันเขียนไง จากนั้นพอเช็คเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วไม่รู้แหละ ก็หันขวา ปึ๊บ หันขวานะครับ แล้วก็ไปหน้า ฟึบ แล้วหันซ้าย จึ๊ก จะได้แบบนี้ครับสมมติว่ายังไม่เขียนเช็คน้ำหวานทำน้ำผึ้ง ลองดูก่อนครับว่ามันจะได้แบบไหน เดินหน้าจึ๊ก หันซ้าย เตียวเตียวเตียวไม่ได้ ทีนี้ลองมาดูครับ รูปแบบของโค้ดเนี่ยมันจะเกิดการทำซ้ำสองครั้งเห็นไหมครับ แปลว่ามันต้องโค้ดอย่างนี้ครับ และอย่างนี้ครับ ทับซ้อนกัน ไอ้จุดเนี้ย คือจุด นี้ครับ คือจุดนี้พอทำโค้ดเสร็จมันจะย้ายไปจุดนี้ และเกิดการทำซ้ำครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ครั้งที่สองจะมาเริ่มตรงนี้ สังเกตดูมันเป็นขั้นตอนเดียวกัน คือมีบล็อกข้างในเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มใหม่ สี เขียวก็ห้าเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง เอาสีเขียวไม่เห็น เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามนี้นะครับ ห้าและห้า ดังนั้น กดหยุดเพื่อคิด คิดได้ไม่ได้ กดไปต่อเพื่อดู อย่าดูยาวๆโดยไม่คิดนะครับ เอากดหยุดเลยครับ สาม สอง หนึ่ง หยุดเลย อ่า มาดูกันครับ เมื่อคิดได้แล้ว ยังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่ต้องสังเกตคือข้างๆน้ำหวานเนี่ย ไอ้ดอกไม้สีม่วงเนี่ย มันมีน้ำหวานเท่าไหร่ไม่รู้ สาม สอง หนึ่ง ไม่รู้จริงไหมครับ สาม สอง หนึ่ง ไม่รู้ แต่ว่าแน่ๆข้างๆมันเนี่ย ในเซตเนี้ย มันมีน้ำผึ้งอยู่หนึ่งอัน ยังไงก็ต้องเก็บน้ำผึ้งหนึ่งครับ ดังนั้นเก็บน้ำผึ้งก็ต้องมาแล้วครับ เอาเก็บน้ำผึ้งหนึ่งก่อนเลย ผลิตน้ำผึ้งก่อนนะ ก็คือมันต้องเดินหน้าใช่ไหมครับ เดินหน้าแล้วผลิตน้ำผึ้ง อ่า โค้ดอย่างนี้ต้องมานะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ในดอกไม้เนี่ยมันเป็น สาม สอง หนึ่ง ดังนั้นมันต้องทำซ้ำสามครั้ง ทำซ้ำสามครั้งก่อนนะครับ โค้ดจะได้แบบนี้นะ ทำซ้ำสามครั้ง ทำอะไรซ้ำสามครั้งครับ ก็ต้องเอาอันนี้ครับ ถ้าน้ำหวาน ไอการเดินเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเขียนให้แล้ว เราแก้เฉพาะฟังก์ชันเลย ถ้าน้ำหวานเนี่ยมันเป็นไง มันมากกว่าศูนย์ให้เก็บน้ำผึ้ง ให้ให้เก็บน้ำหวาน ถ้าดอกไม้มีน้ำหวานมากกว่าศูนย์ให้เก็บ แล้วเช็คครั้งที่สองให้เก็บ ครั้งที่สามให้เก็บ ถ้ามีสามเก็บสาม ถ้ามีสองเก็บสองแล้วไม่เก็บหนึ่ง ถ้ามีหนึ่งเก็บหนึ่งแล้วไม่เก็บสอง ทำการใส่โค้ดเลยครับ โค้ดนี้พอใส่ปุ๊บมันก็จะมาแทนที่อันนี้อัตโนมัตินะครับ มาแทนที่ตรงนี้ มาแทนที่ตรงนี้นะครับ ตามนี้ พร้อมแล้วไปแสดงผลกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง อือหือ นักคอม นักคอมจ๋า พาเด็กทำหน่อยไป
แม่มันจะหอมฉุย
แหม มันจะหอมฉุย ไม่รู้อะไรหอมไป เดิน หัน ดูด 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 แล้วไปหน้าเก็บน้ำผึ้ง หัน ฟึบ ดูด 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 แล้วไปหน้าเก็บน้ำผึ้ง เป็นไงครับ ได้แล้ว เอาใหม่นะ อันเนี้ยมันได้สามกับสามใช่ไหมครับ ในดอกม่วงมีสาม ลองดูว่ามันเป็นค่าอื่นได้ไหม อ้าว นี่สาม สามอีกแล้ว เอาใหม่ นี่ไง หนึ่ง สาม เก็บหนึ่ง ไม่เก็บสอง ไม่เก็บ เอาใหม่ใหม่ มันเร็วมาก นี่ เก็บหนึ่ง เก็บสอง ไม่เก็บสาม เก็บ เก็บหนึ่ง เก็บสอง เก็บสาม เก็บ อ่า เห็นไหมครับ ยังไงมันเก็บน้ำผึ้งอัน มันผลิตน้ำผึ้งอันเดียวอยู่แล้ว ขออีกทีหนึ่ง เก็บหนึ่ง เก็บสอง ไม่เก็บ เก็บ เก็บหนึ่ง ไม่เก็บสอง ไม่เก็บสาม เก็บ อ่า ตามนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ